สวัสดีค่ะ วันนี้ nanniมีอะไรก็พามาชม New Balance ที่ตึก Taipei101 นะคะ ตรงกับวันที่ 2 ธันวา ซึ่งเป็นวันแรกที่ได้วางจำหน่ายรุ่น 990 V6 สีเทากิฟได้มีโอกาสแวะไปที่ช็อปก่อนวันที่จะวางจำหน่ายนะคะ ก็โชคดีมากที่เจ้าหน้าที่แจ้งวัน แล้วก็รีบไปตั้งแต่ห้างเปิดเลยค่ะ เพราะว่าพอไปถึงนะคะ คนในร้านแบบแน่นมาก เรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ ภายในกล่องพอเปิดออกมาปุ๊บ เราก็จะเจอกับเชือกรองเท้าอีกหนึ่งคู่เป็นสีเทานะคะ ที่เขาแถมมาให้ ส่วนตัวรองเท้าของรุ่น V6 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวหนังกลับสีเทาอ่อน สีเทาเข้มนะคะ ตัวผ้า แล้วก็จะเป็นวัสดุเรืองแสงนะคะ ตรงโลโก้ตรงนี้นะคะ ตรงหูร้อยเชือกด้านบนสุด แล้วก็ตัวแถบสีเงินตรงนี้ล้อไปถึงด้านหลัง รวมถึงตรงมุมตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นจุดที่เวลาพออยู่ในที่มืดนะคะ ตรงวัสดุ 3M ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความเรืองแสงขึ้นมานะคะ เป็นสีขาวซึ่งค่อนข้างเด่นทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ด้วยอีกนิดนึงนะคะ ตรงด้านข้างตรงนี้จะมีสกรีนเป็น 990 นะคะ เป็นสกรีนเงินนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นยางอะค่ะ แล้วก็ปั๊มเป็นโลโก้ New Balance แล้วก็สกรีน Made in USA นะคะ ทางด้านหน้ารองเท้าด้านบนนะคะ ก็จะเป็นยางตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น New Balance 990 V6 นะคะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับรุ่น V6 นะคะ ที่ทาง New Balance เขาภูมิใจนำเสนอเลยก็คือว่าตัวพื้น Full Cell Foam พื้นรองเท้าที่มีความเบา แล้วก็สามารถรองรับในเรื่องของตัวแรงกระแทก bounce อะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างเต็มที่นะเห็นบางท่านก็รีวิวไว้ว่ามันนุ่มไปอะไรประมาณนี้แต่สำหรับส่วนตัวกิฟนะคะกิฟรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะใส่สบายแล้วก็มีความเด้งในการรองรับได้ดีทีเดียวนะคะ เวลาการเดินนะคะ ตัวที่ลงแรงเนี่ยก็จะลงในตรงจุดนี้ตรงจุดสีเทาอ่อนเต็มที่เลยส่วนสำหรับตัวปลายเท้าด้านหน้า กับตัวส้นเท้าด้านหลังนะคะ ก็จะมีความลอยตัวคือมีความแบบเด้งดึงนะคะ ใส่แล้วก็รู้สึกสบายเท้าแล้วก็รู้สึกไม่หนักเป็นจุดที่ชอบมากๆจุดหนึ่งนะคะสำหรับในเรื่องของตัวดีไซน์นะคะ ตรงนี้เนี่ยบางท่านก็จะบอกว่าใส่แล้วเนี่ยจะรู้สึกยาวเกินต้องลดลงมาครึ่งไซส์แต่สำหรับส่วนตัวกิฟอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงหน้าเท้ากิฟอาจจะกว้างนิดนึงนะคะทำให้รู้สึกว่าจากไซส์ที่ใส่ปกติเนี่ยต้องเพิ่มมาอีกครึ่งเบอร์นะคะ เพราะกลายเป็นว่าตรงช่วงนิ้วโป้งอะค่ะจะชน โซด้านในก็จะเป็นพื้นสีดำ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นโฟม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ส่วนงานเย็บนะคะ แอบมีความเสียใจอยู่นิดนึงค่ะว่า เจ้าหน้าที่เขาก็เตือนแล้วนะคะว่าแบบว่า ยูเช็คให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าซื้อแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่อยากให้เพื่อนๆก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ ให้ตรวจเช็คให้ดีเลยนะคะ เพราะว่ากิฟเจออะค่ะ จะเห็นว่าการเย็บตรงนี้นะคะ มันจะโค้งแอบมีความอุ๊ยเลี้ยวตีโค้งมากไปหน่อยนะคะ ซึ่งทางด้านขวานี่จะแนบกับรอยปั๊มของยางได้พอดีเลย ก็เนี่ยค่ะ ด้วยความอาจจะรีบนะคะ มีด้ายออกมาซึ่งมันไม่ได้ทริมเก็บงานนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้พอรับได้นะคะส่วนโดยรอบทั้งหมดนะคะ ความรู้สึกหลังจากใส่แล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่สามารถที่จะใส่เดินทาง แล้วก็ใส่ไปออกกำลังกายได้ดีทีเดียวนะคะ เพราะเรื่องของการรองรับแรงกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านด้วยนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่านิ่มเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนตัวกิฟคิดว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม nanniมีอะไรนะคะสำหรับรีวิวต่อไปจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมกด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย